มาแล้วนะครับกับ MG S5 EV นะครับ ตัวนี้รถไฟฟ้าใหม่ล่าสุดจากค่าย M ถามว่ามาแทนใครต้องบอกว่ามาแทน MG ZS EV นั่นเองนะครับ แต่ถามว่าพื้นฐานเดียวกับ MG ZS EV หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เพราะว่าทุกอย่างนี่เรียกว่าขยายร่างมาจาก MG4 นะครับ เรียกว่า MG4 เนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการขับขี่นั่นเองครับ และคันนี้ต้องบอกว่าพละกำลังเนี่ยเรียกว่าแรงขึ้น สมรรถนะจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราได้ทดลองกันอย่างแน่นอนครับ เรียกว่าประสิทธิภาพของตัวรถถูกปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าตัว MG4 ด้วยซ้ำนะครับ และในส่วนของ MG S5 EV ตัวนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น X กับรุ่น V นั่นเองนะครับ และรุ่นที่เรานำมารีวิวอยู่ข้างหลังเราเนี่ยก็คือตัวรุ่น V นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับสองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงครับ หลักๆเลยนะ ด้านนอกเนี่ยไม่แตกต่างกันเลย ด้านในแตกต่างกันเรื่องเดียวก็คือตัวเบาะนั่นเองครับ และในเรื่องประสิทธิภาพของตัวมอเตอร์ และก็ความแรงแล้วก็ความจุแบตเตอรี่นั่นเองครับที่มันจะแตกต่างกัน เรามาดูภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ก็ตัวภายนอกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวท็อปตัวนี้นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยดูมีความทันสมัยนะครับ ด้านบนเป็นไฟ daytime ครับ ตรงตำแหน่งนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบปกตินะครับ นี่แล้วช่องหน้านี้ครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นช่องรับลมนะครับ ก็คือรีดอากาศตรงส่วนนี้เพื่อให้เป็นการไล่ลมหรือไล่อากาศนะครับทำให้ตัวชุดเบรกเนี่ยระบายอากาศนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นกล้อง 360 องศา เรียกว่าประสิทธิภาพของออปชันต่างๆ หรือระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยคันนี้เรียกว่าจัดเต็มนะครับ มีให้ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะมาดูที่ด้านข้างตัวรถคันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะก็คล้ายๆในกลุ่มรถ SUV นะครับ เป็นขนาดที่มันมีsizing ที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเทียบจาก ZS EV นะ คันนี้มีความใหญ่ขึ้นครับ ขนาดล้อของเขานี่ให้ยางนี่นะครับ Turanza นะครับจาก Bridgestone เลยนะ คือหลายคนอาจจะบ่นว่าเฮ้ยให้ยางจีนมาหรือเปล่านี่ครับให้ Bridgestone มาเลยนะครับ ตัวเบรกนี่เห็นคาลิปเปอร์เบรกแบบนี้นะ มั่นใจได้นะครับ คันนี้เบรกเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น adaptive brake เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับเป็นสปอร์ตหรือว่าให้มันมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น หรือว่าปรับให้มันกระชับมากยิ่งขึ้น เบรกอันนี้ให้ทางบริษัท AP Racing เป็นคนจัดจำหน่าย หรือว่าเป็นการทำ OEM ให้กับตัวเบรกตัวนี้นะครับ AP Racing เนี่ยถือว่าเป็นเบรกชั้นนำนะครับ เรียกว่าก็เหมือนพวกกลุ่ม Brembo อะไรอย่างงี้นะครับ มั่นใจกับเบรกได้อย่างแน่นอน มาด้านข้างตัวรถนี่กระจกหูช้างต่างๆ สีดำนะ อันนี้มีกล้องรอบคันนะครับ ด้านบนสามารถใส่บาร์เพื่อรับการบรรทุกของด้านบนได้ด้วยเช่นกันครับ นี่กระจกจากด้านหน้าจนถึงด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นซันรูฟนะครับ ก็คือเป็นกระจกยาวไปเลยนะ สามารถเปิดได้หรือยกได้อ่ะมาดูด้านท้ายตัวรถกันครับ นี่ไฟปัดน้ำฝนก็ปกตินะครับ คือจริงๆอ่ะเส้นไฟเนี่ยคล้ายๆกับตัว MG4 นะครับ เป็นเส้นไฟคล้ายๆเลย แต่การออกแบบเส้นไฟ LED ต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ อันนี้ผมว่ามันดูสวยมากกว่านะครับ มีสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกดวงที่ 3 ขนาดใหญ่ทีเดียวนะ ตัวรถเนี่ยเป็น sizing ของรถ SUV ในกลุ่มที่ต้องเรียกว่าโหดมากๆนะครับ ต้องบอกว่าในตลาดถ้า รถสันดาปที่ขายดีๆ ก็ต้อง Honda HR-V นั่นเองครับ ก็คือ sizing เดียวกับรถคันนี้เลยนะครับ sizing เนี้ยถือว่าเป็น sizing ที่หลายๆ คนเนี่ยชอบมากๆนะ เพราะว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะ ท้ายนี่แบบเตะเปิดได้แล้วก็เป็นท้ายแบบไฟฟ้านะครับอ่ะเราอาจจะไม่ได้เตะเปิดให้ดูนะ ด้านท้ายนี่ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้มีการจัดเรียงแบตเตอรี่ใหม่นะครับทำให้ด้านใต้เนี่ยแบตเตอรี่มันไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับ ก็คือมันเรียบกับตัวรถเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการออกแบบของตัวรถคันนี้นะ พื้นที่การเก็บของนี่เขาบอกว่ามันเหมือนเป็น 2 ชั้นนะครับ คือถอดแผ่นตรงนี้มา นี่ผมลองดูนี่ชุดซ่อมปกตินะ นี่ยกมาแล้วปุ๊บ นี่ เรียบๆแบบนี้นะครับ คือพื้นที่การเก็บของเพิ่มมากขึ้น หรือว่าเราจะเก็บให้มันลึกขึ้นก็สามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้นะ ฝาปิดท้ายก็ปกตินะครับ เบาะพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บของให้มากขึ้นนะครับ แพลตฟอร์มอันนี้ก็เรียกว่ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่า ZS นะ ผมว่า sizing เนี้ยกำลังพอดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูภายในรถกันครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือนี่ครับจุดที่มันต่างกันก็คือถ้าเป็นตัว X นะ มันจะเรียบๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัว V ตัวท็อปนี่จะมีรูแบบนี้ รูแบบนี้คือในเรื่องการระบายอากาศของตัวเบาะนั่นเองครับ แต่ถามว่ามีแอร์เป่าหรือเปล่า มันไม่มีนะครับ เรียกว่าแตกต่างกันเท่านี้อย่างเดียวเลยนะครับ จุดที่มันแตกต่างกันนะครับสำหรับ X กับ V เพียงแค่ตัวเบาะนี้เท่านั้นนะครับที่มีรูนะครับอ่ะพื้นที่การนั่งด้านหลังนะเขาบอกว่าเขาเพิ่มพื้นที่หมายความว่าการจัดเรียงแบตเตอรี่เนี่ยเป็นรูปแบบใหม่ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่การวางขาต่างๆ พื้นที่ headroom legroom เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้มันกว้างขึ้น ก็ต้องบอกว่ากว้างขึ้นจริงๆนะครับ คือเรารู้สึกได้เลยว่าตัวพื้นนะบางที MG บางรุ่นคือมันจะหนาขึ้นทำให้ขาเราเวลานั่งมันจะลอยขึ้นอย่างนี้ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่มันจะค่อนข้างตั้งใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยเฮ้ยเรารู้สึกเลยว่าเรานั่งแล้วรู้สึกดีขึ้นนะ คือแบบเนี่ยพื้นที่ขาต่างๆเนี่ยรู้สึกว่านั่งสบายขึ้น ตัวเบาะเนี่ยอันเนี้ยอาจจะกระเถิบมาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้พื้นที่legroom เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยนั่งสบายนะครับ ตัวหัวของเรานี่ติดไหมไม่ติดอย่างแน่นอนครับ มันมีม่านด้านบนแล้วก็เป็นกระจกแบบนี้ทำให้มันดูกว้างมากขึ้นเลยทีเดียวนะ โดยวัสดุของเขานี่เขาบอกว่าจุด soft touch ของเขาอ่ะเป็นจุด soft touch ที่นุ่มจริงนะครับผมจับแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าในส่วนตัวผมว่าจุดที่เป็นบุนุ่มเนี่ยถือว่าโอเคเลย แอร์นี่มีให้แต่ว่าไม่สามารถปรับได้นะครับ คือเป็นแค่ช่องลมเท่านั้นนะครับ ช่อง Type C มีมาให้นะครับ ตรงตำแหน่งนี้มาถึงด้านหน้ารถกันครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเคยได้ลองนั่งหรือสัมผัสตัว MG4 นะ คือมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการออกแบบหรือการตกแต่งต่างๆของตัวรถคันนี้ เรียกว่ามันดูมีความทันสมัยและดูหรูหรามากกว่าเดิมแบบชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่พวงมาลัยเลยนะ จริงๆมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันดูมีความแบบพรีเมียมมากกว่านะครับ หน้าจอตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ คือก่อนหน้านี้มันเล็กจนเรารู้สึกว่ามันมองหรือใช้งานยากนะครับ อันนี้เรียกว่าเขาอะให้มาขนาดใหญ่ขึ้นนะประมาณ 10 นิ้วนะ คือเรียกว่าเต็มๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยครับ และหน้าจอตรงตำแหน่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 14 นิ้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าใช้งานลื่น touch ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วสามารถปรับเลือกว่าเราจะใช้อะไรบ่อยๆเนี่ยเราสามารถปรับได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าสามารถใช้งานได้แบบหลากหลายเลยทีเดียวนะครับสำหรับหน้าจอตรงตำแหน่งนี้แล้วก็ใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆนะสำหรับหน้าจอหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนี้มันมีเวลานิดนึงเป็นการรีวิวแค่เพียงน้ำจิ้มเท่านั้นนะครับมาให้ทดลองขับแล้วก็ดูตัวรถต่างๆนะราคาก็ยังไม่รู้เลยทีเดียวนะแต่ผมคาดเดาว่าในกลุ่มนี้ถ้าจะสู้จริงๆเนี่ยราคาไม่เกินล้านอย่างแน่นอนครับการตกแต่งนี่เขาคุยไว้ว่าเขาไม่ใช่เป็นลายสกินเฉยๆนะครับจับแล้วก็สัมผัสนี่ขึ้นรูปมาคล้ายๆลาย Kevlar นะครับจับแล้วรู้สึกว่ามันดูมีมิติมากขึ้นนะครับวัสดุโดยรวมเนี่ยจาก MG4 นะคันนี้ดีกว่าแบบอย่างชัดเจนเลยนะเกียร์ก็คล้ายๆเดิมนะครับแล้วตรงนี้ก็จุดวางโทรศัพท์ชาร์จไฟได้หรือว่าวางงี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะเฮ้ยผมว่าเขาออกแบบดีขึ้นมากๆนะครับแต่ว่าเสียดายนิดนึงช่องชาร์จด้านล่างเนี่ยเขาน่าจะให้นะครับเขาย้ายตำแหน่งตรงนี้มาอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นช่อง Type C ทั้ง 2 ช่องนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตกแต่งผมว่าตำแหน่งการนั่งหรือว่าขนาดตัวรถผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะโดยรวมและการตกแต่งของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับตอนนี้นะครับเรามาขับกันแล้วนะครับการขับครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆนะครับสำหรับการขับขี่เพื่อให้ดูสมรรถนะของตัวรถว่าเป็นยังไงบ้างครับต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยความจุ 50 กิโลวัตต์และในเรื่องแรงม้าเนี่ยก็อยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ1การชาร์จวิ่งได้ 416 กิโลเมตรนะครับในมาตรฐาน NEDC นะคือถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมก็เพียงพอแล้วกันนะครับแต่ว่าคงต้องมาดูอีกทีนะครับว่าในการใช้งานจริงอ่ะจะวิ่งได้เท่าไหร่นะแต่ก่อนอื่นนะช่วงล่างของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฮ้ยนั่งแล้วรู้สึกประทับใจเลยอ่ะในความเร็วที่เนี่ย60 70 80 คือรถมันมีความนุ่มและให้การเกาะถนนที่ดีแบบรู้สึกได้เลยนะครับคือต้องบอกว่า MG4 นะค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องการเกาะถนนนะครับเป็นรถขับหลังที่ถ้าในกลุ่มรถไฟฟ้าด้วยกันเนี่ยเราต้องบอกว่าเอ้ยมันเป็นรถที่ให้การเกาะถนนที่ค่อนข้างดีเดียวนะการกระจายน้ำหนักของเขาเนี่ย50-50 นะแต่ครั้นี้ผมแอบไปถามนิดนึงแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้50ล้วนหรอกเพราะว่าด้วยความเป็น SUV นะครับแต่ว่ามันจะเพี้ยนกันประมาณ 3% เท่านั้นเองครับคือไม่ได้เพี้ยนกันมากนะครับ46 กับ 53 นะครับก็นิดนึงเป็นแกปแต่ถามว่าการขับขี่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยให้การเกาะถนนแล้วมันมีความนุ่มยังรู้สึกได้เนี่ยเข้าโค้งแรงๆนิดนึงนะ เนี่ยมัน firm เหมือนตอนที่เราขับขี่ที่ตัว MG4 แบบชัดเจนเลยนะอาจจะเลี้ยวแรงนิดนึงนะครับอ่ะผมหักเข้าไปนะ เนี่ยคือรถรู้สึกได้เลยว่ารถมันเกาะอ่ะแล้วเนี่ยขึ้นเนิน คือเอ้ยอันเนี้ยผมบอกได้เลยนะถ้าในกลุ่มรถไฟฟ้าด้วยกันนะครับใน sizing นี้ผมว่าคันนี้ช่วงล่างคือ firm สุดผมให้แบบคะแนนดีสุดเลยสำหรับในเรื่องของการขับขี่นะหลายๆคนอาจจะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับไปลองทดสอบขับขี่กันดูนะครับว่าเอ้ยมันดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าหรือผมอวย MG หรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่าในส่วนตัวผมนะ ผมก็ลองหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ถ้าใน segment เดียวกัน คันนี้ผมว่าช่วงล่างประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างดีอย่างชัดเจนนะครับ ในเรื่องความเร็วหรืออัตราการกินไฟต่าง ๆ เนี่ยวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ station ที่แบบเหมือนลุยลูกระนาดต่าง ๆ นะครับ ดูว่ามันนุ่มหรือแข็งประมาณไหนนะครับ ลอยๆไปสัก 20 นะครับ ไม่ได้เบรกอะไรนะ เอ้ยมันก็ยังสะเทือนนะ แต่ผมว่ามันยังสะเทือนในจุดที่แบบเอ้ยเราโอเคอะคือมันตึงตังประมาณนี้มันก็ยังเป็นตึงตังในจุดที่มันแบบใช้งานได้โอเคนะครับ ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับกับ MG S5 EV ใหม่ล่าสุดจากค่าย MG นะครับ สมรรถนะของเขาเนี่ยถือว่าดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครเคยขับ MG4 นะครับ ก็ต้องชอบคันนี้อย่างแน่นอนครับ ด้วย MG4 หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยการตกแต่งต่าง ๆ เนี่ยมันดูไม่ทันสมัยเลย แต่คันนี้นะครับใหญ่ขึ้นแล้วก็การตกแต่งหรือออปชันต่าง ๆ เนี่ยเรียกว่าเพียบ ๆ เลยนะครับ และรุ่นที่เขามีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น X กับรุ่น V นะครับ แต่เราขับขี่ในครั้งนี้ก็คือเป็นการทดสอบในรุ่นตัว X นั่นเองนะครับ ตัวรุ่นเริ่มต้น ต้องบอกว่าตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรกับราคาค่าตัวของเขาเนี่ย ผมเดานะ ถ้ามันเปิดที่ 700,000 กว่าบาทเนี่ย โอ้โห คันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ รุ่นท็อปของเขาเนี่ย ถ้าเปิดประมาณ 800,000 กว่าๆเนี่ย ผมว่าน่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ในเรื่องออปชันต่างๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย คุณอยากได้กระจกหลังคาแบบนี้เนี่ย ทั้ง 2 รุ่นมีเหมือนกันนะครับ แต่จุดที่มันแตกต่างก็คือในเรื่องตัวเบาะที่เจาะรูและในเรื่องชุดแบตเตอรี่นั่นเองครับ แบตเตอรี่ของ 2 รุ่นเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ระยะทางต่างกัน แล้วก็แรงม้าแรงบิดซึ่งมันจะแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ